อันนี้มาสรุปยอดไร่ของเจ้าช้างนะครับ วันนี้ปีนี้ทำงานประมาณ 28 วัน 28 วัน ได้อยู่ 1,100 ไร่นะครับ ประมาณ 1,100 ไร่ 1,100 ไร่นะครับทำงาน 28 วัน ส่วนคันนี้นะครับ สุรชัย นี่ทำงาน 26 วันเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวไปดูคลิปอีกที 25 วันหรือเปล่า น่าจะ 25 วันเนาะ ได้อยู่ 700 ไร่นะครับ อันนี้ได้ 700 ไร่ 2 คันรวมกันก็ได้ ประมาณ 1,800 ไร่นะครับ เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงครับ ยังเก็บไม่หมดเลยครับ ยังเก็บไม่ได้อยู่ประมาณ 200,000 นะครับ เกี่ยวได้ละ600เนาะ หมดน้ำมันไปเท่าไหร่ น้ำมัน ได้ 1,800 ไร่ หมดน้ำมันไปประมาณ 8,500 ลิตร คิดเป็นเงินก็ประมาณ 280,000 นะครับ น้ำมัน 8,500 ลิตร ไม่ใช่รถแค่ 2 คันนะ มันจะมีรถกระบะผมด้วยเนาะ ที่ผมวิ่งส่งน้ำมันนะ แล้วก็จะมีรถเทรลเลอร์อีกคันหนึ่งที่ต้องเติมนะครับ ก็รถ 4 คันน่ะ หมดน้ำมันไป รถเกี่ยว 2 คันเนาะ เทรลเลอร์ 1 คัน รถกระบะ 1 คัน หมดน้ำมันรวมกันก็8,500 ลิตร ประมาณ 280,000 นะครับ ค่าน้ำมัน โอเคนะครับ